สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer นะครับ วันนี้ก็จะพามาชม trailer ใหม่นะครับ ที่เพิ่งปล่อยออกมาสดๆ ร้อนๆเลยนะครับ นั่นก็คือมีชื่ออัปเดต trailer ว่า Storm Warning นะครับ ก็เป็นอัปเดตส่งท้ายปีที่แปลกมากนะครับ มีอะไรหลายอย่างที่ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะการปล่อย trailer เนี่ย ปกติเขาจะปล่อยช่วงประมาณวันศุกร์นะครับ ตอนประมาณตีสองตีสามประมาณนี้ แต่วันนี้ดันมาปล่อยวันจันทร์ ก็โอเค เข้าใจได้เลยนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็คิดว่าเขาพยายามที่จะรีบปล่อยให้ก่อนคริสต์มาสนั่นแหละนะครับ ก็เป็นอัปเดตที่ค่อนข้างรีบร้อนมากพอสมควรนะครับ เพราะว่าอัปเดตไฟ Fireburst นะครับ ก็เพิ่งอัปเดตมาไม่ถึง 1 เดือนด้วยซ้ำไปนะครับ ก็มีอัปเดตใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างไร โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดู trailer กันเลยครับ เริ่มต้นมาก็ปล่อยพรีเมียมใหม่มาเลย โอ้ motion capture ครับ มาแล้ว Hell yeah โคตรสวยเลยครับ แพรวพราว โอ้โห อดลุ้นไม่มีเครื่องบินไทยมาโชว์ <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> ผมก็คาดหวังไว้อย่างน้อยก็มีเครื่องบินประเทศไทยมาโชว์หน่อย ไม่มีนะ โอเค มาเริ่มกับตอนแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการโชว์ map ใหม่นะครับ ที่จะมาในอัปเดตใหญ่ครั้งต่อไปนี้เป็น map รถถังนะครับ แล้วก็โชว์รถถังนะครับไม่ใช่รถถังนี่ปืนใหญ่อัศจรนะครับ Panzer 2000 นะครับ ก็มีว่าจะมาเป็นพรีเมียม แต่ก็มี leak ออกมาว่าอาจจะไม่ใช่พรีเมียมก็ได้ เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะมาเป็นพรีเมียมหรือ สายวิจัยนะสำหรับ Panzer 2000 นะครับผม แล้วก็นี่ เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมาเป็น object ใหม่สำหรับโหมดซิมอะไรหรือเปล่านะสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ เครื่องบินซู33นะครับของรัสเซีย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการโชว์เรือประจันบานนะครับ ใหม่แล้วก็นี่ที่น่าสนใจก็นี่ครับ trailer ลงทุนถึงขั้น ทำ motion capture เลยนะครับ ปกติเขาไม่ทำ <laughs> แต่นี่ก็ดูดีขึ้นแล้วก็เป็นฉากที่แบบหลับตาแล้วก็ สาธิตแบบคุมเครื่องบินอะนะครับ เหมือนผมจำได้ว่าอยู่ในหนังเรื่องอะไรสักเรื่อง เคยผ่านตาอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นการโชว์ cockpit ของ คร่าวๆนะครับนี่โชว์ HMD ของ ไต้ฝุ่นนะครับผม ก็เป็นเนี่ยฮะเป็นฉากในหนังเรื่องอะไรสักเรื่องนี่ Tor M1 นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของจีนอยู่แล้วหรือ จะมาให้กับรัสเซียใหม่อีกรอบหนึ่ง เนี่ยเราได้เห็น RWR นะ นี่การทำงานของเครื่องยนต์ อันนี้เป็นการโชว์ซู33นะครับ เดี๋ยวนะแต่มันมีช็อตหนึ่งที่ผมเห็น อันนี้ก็เป็นการโชว์ ไต้ฝุ่นนะครับ เรื่องสวยมาก แต่ผมเห็นลายนี่ เดี๋ยวนะไม่ใช่อันนี้มันคือมันใช่อันนี้แหละแต่มันไม่เห็น ลายมันไม่ค่อยชัด มันจะมีแวบหนึ่งนี่ครับเห็นไหมฮะเยอรมันครับผมก็ยินดีด้วยกับผู้เล่นเยอรมันครับก็น่าจะเป็นมาให้กับเยอรมันแล้วก็อังกฤษนะที่จะได้เครื่องบิน top tier ลำใหม่นะครับสำหรับไต้ฝุ่น นี่ครับทรอย M1 นี่ก็น่าจะ เนี่ยมันโชว์บินทำลายรถถังจีนเลยไม่แน่ใจว่าทรอย M1 เนี่ยจะเป็นของจีนหรือว่า จะมาเป็นของรัสเซียนะ อันนี้ก็เป็นการโชว์ซู33นะแล้วก็นี่ปืนใหญ่อัตจรอีกคันหนึ่งนะครับ M44 นะฮะก็ มาเป็นของอเมริกาแล้วก็ ของอิตาลีด้วยนะ แต่ใน leak มันไม่มีของอเมริกาฮะ แต่ใน leak มันเขียนไว้ว่าอิตาลีไม่แน่ใจว่าอาจจะมาให้แค่อิตาลีประเทศเดียวหรือเปล่านะฮะ เพราะมีแค่ธงอิตาลีแล้วก็เนี่ยโมเดลคนขับเป็นคนอิตาลีหมดเลย แล้วก็เรือประจันบานนะครับแล้วก็ มันจะมีอีกช็อตหนึ่งนะ เขาโชว์ราฟาว นี่ฮะโชว์เอ้านี่ สวยมาก แล้วก็นี่ครับเพนเซอร์ 2000 น่าเสียดาย ไม่มีเครื่องบินไทยมาโชว์ น่าจะยังทำกันไม่เสร็จฮะเพราะว่าอัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่ค่อนข้างรีบพอสมควรนะครับแล้วก็ โอ้ อาวุธใหม่ ระเบิดล่อนอีกอันหนึ่งอะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับอัปเดตใหม่นะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับอัปเดตนี้มาแปลกมากแล้วก็ค่อนข้างรีบร้อนพอสมควรนะครับปล่อยออกมาวันจันทร์ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเลยว่า ไอตัว serv test หรือจะเป็นตัว live stream ปล่อย ดูตัวเต็มอะนะครับ ว่ามันจะมาวันไหนนะเพราะปกติมันจะมาวันศุกร์ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะอัปเดตไหนก็แล้วแต่มาวันศุกร์ตลอดแต่รอบนี้นี่คือ ก็รู้เลยว่างานไฟเผาอะ <laughs> งานไฟลนก้นนะครับปล่อยออกมาค่อนข้างรีบพอสมควร นะครับโอเคเดี๋ยวถ้ามี live stream อะไรยังไงมาเดี๋ยวผมก็จะมา live stream ดูของใหม่ไปพร้อมๆกันครับยังไงก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับ